ครับผมชื่อดร.ศิวนนท์ จิรวัฒโนทัยครับเป็นนักวิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลสุขภาพก็วันนี้เราจะมาตีแตกกันเรื่องเบาหวานสาเหตุที่แท้จริงของเบาหวานเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ร่างกายเราไม่สามารถตอบสนองหรือนำเอาฮอร์โมนที่ชื่ออินซูลินไปใช้ได้การ ไม่ตอบสนองกับอินซูลินเนี่ยจะทำให้มีน้ำตาลเนี่ยนะครับไม่ได้ถูกนำไปใช้และวนอยู่ในกระแสเลือด ข้อเสียอีกหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นจากการที่ร่างกายไม่สามารถนำเอาน้ำตาลไปใช้ได้น้ำตาลเป็นแหล่งพลังนะครับก็เหมือนกับเป็น น้ำมันที่เติมมาในรถยนต์ทำให้เรามีกิจกรรมต่างๆได้ทำให้เรามีกำลังถ้าเกิดว่าน้ำตาลไม่ได้ถูกนำไปใช้ก็จะเกิดอาการอ่อนเพลียนะครับแล้วก็จะมีน้ำหนักลดลงนะครับเนื่องจากว่าพลังงานในร่างกายไม่ได้ถูกใช้อย่างสมดุลอันนี้เราก็จะเห็นได้จากผู้ป่วยเบาหวานทั่วไปนะครับที่มีน้ำหนักลดลงในระยะยาวน้ำตาลที่อยู่ในร่างกายหรืออยู่ในกระแสเลือดนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมานะครับมีการวิจัยและมีผลการทดลอง มากมายในฐานข้อมูลทางการแพทย์นะครับชี้ไปว่าน้ำตาลจำนวนมากเนี่ยสร้างให้เกิดหรือกระตุ้นให้เกิดหรือเกี่ยวข้องกับการอักเสบ ของเนื้อเยื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นตัวเบต้าเซลล์ซึ่งเป็นตัวผลิตอินซูลินในตับอ่อนด้วยตัวมันเองด้วยนะครับหรือว่าเรื่องของกล้ามเนื้อ ระบบประสาทเป็นต้นนะครับระยะยาวน้ำตาลที่มีขนาดสูงอยู่ในร่างกายจะทำให้เกิดการเสื่อมถอยของเนื้อเยื่อต่างๆดังกล่าวมาครับ โปรเจกต์นี้ก็ได้แรงบันดาลใจจากทีมงานนะครับแล้วก็ทำการค้นคว้าสูตรของ สารที่ทานได้เช่นอาหารเสริมต่างๆหรือพืชผักในครัวเรือนนะครับที่มีอันตรายน้อยหรือมีการใช้ร่วมกับการ ผสมผสานกับองค์ความรู้ของยาแผนโบราณอยู่แล้วแล้วก็ความรู้ของการทดสอบในระดับคลินิกนะครับที่เราได้หามาจากข้อมูลที่เป็นมาตรฐาน นะครับต่างๆเราก็รวบรวมความเป็นไปได้ที่เราจะสร้างอาหารเสริมบางอย่างนะครับที่มีองค์ประกอบที่จะเอื้อให้เกิด การบรรเทา จากหนักเป็นเบาหรือ การป้องกันหรือการชะลอนะครับในการป่วยเป็นโรคที่ร้ายแรงต่างๆสำหรับสังคมผู้สูงอายุนะครับในกรณีนี้เราพูดถึงเรื่องของเบาหวานนะครับก็เราพบว่าสูตรของสมุนไพรที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมีบางตัวที่มีหลักฐานค่อนข้างดีดูน่าเชื่อถือและเป็นการ วิจัยที่มาจากหลายๆประเทศทั่วโลกไม่ใช่คนใดคนหนึ่งที่ทำได้ประกอบกับประสบการณ์การวิจัยนะครับที่อยู่ในทีมงานในประเทศไทยเองแล้วก็เห็นผลที่เป็นประจักษ์มาทำให้เราคิดถึงองค์ประกอบของสูตรอาหารเสริมบางอย่างที่สามารถ ดูแลนะครับผู้ที่กำลังมีความเสี่ยงสำหรับการเป็นเบาหวาน หรือผู้ที่สนใจในการรักษาสุขภาพของตนเอง โดยเราตั้งเป้าหมายก็คือสูตรนี้จะเป็นสูตรที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ หรือทางการทดสอบรองรับ และโจทย์อีกอย่างที่สำคัญก็คือ ควรจะมีข้อมูลอย่างดีเรื่องความปลอดภัยด้วย ก็เป็นต้นกำเนิดของการรวบรวมสูตรเหล่านี้และพัฒนาสูตรเพื่อ ชะลอหรือป้องกันโรคของเบาหวานสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยง และผู้ที่สนใจสุขภาพทั่วไปขึ้นมาครับ การพัฒนาสูตรของทีมนี้นะครับ ก็เป็นขั้นตอนหรือ pipeline ในการพัฒนาสูตรที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีมาตรฐานของตัวเองนะครับ ก็เริ่มจากเราก็จะปรึกษานะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับอาการหรือสิ่งที่เราต้องการที่จะพัฒนา หลังจากนั้นจากข้อมูลพื้นฐานตรงนั้นนะครับ เราก็ search ข้อมูลเพิ่มเติมจากฐานข้อมูลที่ได้มาตรฐานในระดับนานาชาตินะครับ เราก็จะเน้นเรื่องของประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันเราก็จะดูเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนี้จะดูอยู่ในหลายระดับนะครับ ก็คือระดับของห้องทดลอง ระดับของสัตว์ทดลอง และรวมถึงระดับของการทดสอบในมนุษย์ด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้องค์ประกอบที่เราจะพัฒนาสูตรแล้วนะครับ องค์ประกอบหลักนะครับ เราจะมีการสอบทานด้วยเทคโนโลยีเรื่องของ Bioinformatics เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราคัดเลือกนี้นะครับ มีผลเชิงประจักษ์ด้วยที่เราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยทีมของเราเองด้วยเช่นกัน แล้วก็ในบางสูตรนะครับ เราสามารถที่จะเมื่อทำได้นะครับ ทดสอบในระดับ cell line ในห้องปฏิบัติการนะครับ แล้วก็บางสูตรจากนั้นนะครับ อาจจะได้รับการคัดเลือกไปทดสอบในมนุษย์ต่อไปครับ